ย่าเลาป้อนข้าวแล้วล่ะทุกคน เลาก็เว้าอยู่ก็ฟังเอาว่าเลาเว้าหยังหั้นนะ <laughs> โอ้
แกหัว
คนละไม้คนละมือทุกคน
เตรียมแม่นี่แล้ว
อันนี้ทำอะไร
อันนี้ต่อจากคลิปเมื่อวานเด้อ มีคนถืกเลขจากคลิปเฮาดีใจนำเด้อ <laughs> แต่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อบ่หลายเนาะ
เออ
คลิปที่เฮาถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่นขายบ้านตรงข้ามเนาะ บ้านเลขที่เพิ่น
มาตำพริกกะปิ
725บัดมันออกเลขเก่าพอดี
อ๋อมันเบา
52 <laughs> เลาถูกอยู่แต่เลาถูกบ่หลายเนาะ
52 นี่แหละทุกคนชีวิตอพยพเนาะ
โอ้ โอ้บ่แม่น
อันนี้ของบิ๊กใหญ่
<laughs> คนละหม้อ เอาบ่
เขาสิไปหาบิ๊กใหญ่เนาะทุกคนเนาะ
โอ้บิ๊กใหญ่มาอุบลแล้วเนาะทุกคนหลังจากที่เราไปออกคอนเสิร์ตมาอยู่กรุงเทพเนาะ
ไว้ที่หลัง
อันนี้บิ๊กใหญ่มากเลยนี่สองหาครับ
52
ไป52
อย่าตำละเอียดเลยตำแบบเปาะแปะเปาะแปะ
กับ 95
895บ่
เลขออกบ้านเศร้าท่อมมันละ
แม่ตำละเอียด
ยังว่า
อันนี้ส้ม
เขาเจ้าเบิ่งคลิปเขาเจ้าถืกเลขนำอยู่
หาสอง
เฮ็ดอีหยังนั่นเสื้อฟ้าๆเฮ็ดอีหยังซอย
ยื่น
<laughs>
ยืนเป็นกำลังใจ
ยังไปที่ละ
เอาตั้มในรถ
ยืนเบิ่งเออ
เออ
มันเป็นประโยชน์นะติ
แม่เฒ่ามานี่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวยากทุกคนนี่เฮ็ดนี่แม่เฒ่าเฮ็ดสู่กิน
แมนปกติบ่เคยเห็นแมนบ่
ปกติ
<laughs> ปกติบ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ด
เฮ็ดเล็กๆน้อยๆเนาะเฮ็ดกินก๊อกๆแก๊กๆอันนี้แม่เลาคัน
บ่ได้คิดหลาย
โอ้ย ปกติเราเฮ็ดขายเด้อทุกคน อันนี้เราเฮ็ดกินได้เบิ่งหม้อบักใหญ่หนึ่งแซ่บๆเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บ อันนี้ส้มผักกาดเขียว
มาส่งยังนะ
กินกับตำบักหุ่งกินกับข้าวนี่ล่ะ กินกับแจ่ว
มันส้มแม่ทำวันไหน
ทำเมื่อวาน วันนี้แหละได้กินพอดี
อิหยัง
สมพอดี
นี่ให้เราค่ะ FC เบิ่งสั่งได้เด้อไผอยู่ไกล
โอ้โห
<laughs> แจ่วบองก็เฮ็ดแซ่บนี่ส้มผักก็เฮ็ดแซ่บ ของหวานเราก็รับส่งรับเฮ็ดเนาะทุกคน แต่ว่าอยู่นี่ก็สิบ่ค่อยมีอุปกรณ์ในการเฮ็ด
ใส่น้ำอุ่นมั้งเนาะ
แต่ว่าถ้าเป็นของหวานเป็นหม้อเป็นกับข้าวเป็นหม้อคือก็เคยรับเฮ็ดอยู่นะ
สองหรือสองถุงแม่
เดี๋ยว
แต่อยู่บ้านหนูมันอาจจะบ่มีอุปกรณ์ในการเฮ็ด
เฮ็ดอยู่
แต่ว่าถ้าเรามีเครื่องแล้วหม้อมันก็บ่ยากหรอกเนาะทุกคน ของหวานเป็นชุด กับข้าวเป็นชุด
มันมีสอนมันติดอันนี้แม่
บ้านเฮามี
อาจสิบ่ได้ใส่กล่องใส่หยังให้เด้อ แต่ว่าเฮ็ดเป็นหม้อให้ได้จั่งซี้นะ
ใส่ถุงให้
โอ้ยเว้าปานอยู่สิฮอดสิ้นเดือน อยู่ฮอดปีใหม่ <laughs>
อพยพรอบสามนี่แหละชีวิตอพยพ
ต้องสร้างรายได้เด้เนาะครอบครัวก็ต้องหา
หาคอนเทนต์ถ่ายเว้ย
สั่งของหวานได้เด้อทุกคนเฮ็ดได้ซุอย่าง รวมมิตรลอดช่องเฮ็ดเอง
เก็บของหวาน
กับข้าว
มีลืมบอกแม่ใส่ละ
เออ ได้ทุกอย่างเด้อ
โอ้ยแม่ก็ลืมบอก
ชีวิตคน
ผู้ใดอยู่อุบล
อพยพก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ
อันนี้กำลังเฮ็ดน้ำพริกกะปิแม่นบ่
เออ
น้ำพริกกะปิแล้วสิเฮ็ดของหวาน
โอ้ยอยากหัวเด้
อันนี้เราสิลาบเห็ดนี่ลาบมื้ออื่นบ่ เห็ดที่บิ๊กใหญ่เอามาฝากเนาะทุกคนเห็ดกระด้าง
เฮ็ดมานี่
อันนี้ก็
พริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ เออ กินสองอย่างพอ
กินหลายเลยเถอะ
มีอีหยังก็กินอันนั้นล่ะทุกคนเอ้ยตามมีตามเกิดง่ายๆบ่เคยคิดยาก
กินง่ายๆเนาะ ไปถ่าย
วิถีบ้านเฮาเนาะ
ปูกับยาหน่อยนะปูไหน
เขมรก็จะสิเศร้า
เออ
ปูอยู่ไหน
ลบตอนไหนคนไปตายละปอนทุกคนก่อน แล้วก็เอา
มา
คนอพยพเข้าไปสิ
พาพบให้เราก่อนเด้
โอ้เรากินแล้วแล้วเรากินแล้วแล้วปู่ย่าเราป้อนข้าวกันเรากินข้าวแล้วแล้ว กินข้าวแลงแล้ว แซ่บบ่ แซ่บบ่ปู่ เมื่อกี้ย่าเราป้อนข้าวเนาะพอก็แล้วเนาะทุกคนกินข้าวแลงแล้วก็กินได้แต่ข้าวต้มหั้นล่ะ เพราะว่าอาหารอย่างอื่นก็กินบ่ได้ ฮะ เว้าหยังเกาะ <laughs> เออย่อยก่อนจังนอนว่าติ ย่าเลาป้อนข้าวแล้วล่ะทุกคน เลาก็เว้าอยู่ก็ฟังเอาว่าเลาเว้าหยังหั้นนะ <laughs> เลากลุ่มอยากเว้านำเนาะ กินข้าวเสร็จแล้ว
มื้อนี้เมนูหยังเมนูซุปเห็ดหยัง
มีซุปเห็ดกับ
สูเพชรกับพริกกะปิจ้า
น้ำพริกกะปิแค่สองอย่างเท่านั้น
กินง่ายอยู่ง่ายทุกคนเนาะ
กินง่ายอยู่ง่าย
แม่นบ่ได้กินหยังหลายเนาะทุกคน
โอ้ยลืมไข่เจียวได้ไง
บ่ได้กินดูหรามากมายดอก
น้องรถทอดไข่เจียวเด้อ
อย่าง
ไข่เจียวใส่ไข่
แซ่บบ่น้อ
โอ้แสบตัว
<laughs>
ซ้ำเขมรสิเศร้าลบโอ้ยพี่น้องเอ้ย
มีใครบอกเลย
ยังวะ
สิเศร้าให้ย่ามใดเราวันนี้
สิเช้ายามใด
สิเศร้าย่ามใด
ถ้ามีโต๊ะนั่งกินข้าวตรงนี้ก็ดีนะเพิ่มเข้ามาอีกอันนึงแต่มันเป็นบ้อมกับไหวของไง
เอาเตียง
มันบ่ทันมีอันบ่ได้ลาดปูนเฮ็ดหม้องเก็บของอะนะทุกคน
เอากิน นั่นล่ะ
หรือบ่ก็ลาดฝั่งนี้นั่นเก็บของหม้องนั้นก็ได้แล้วแต่
มัน
ครัวก็บ่ทันแล้วเนาะทุกคนเอ้ยเป็นเกิงเจอะเกิงจางอยู่เป็นครึ่งหนึ่ง
ต้องใส่อันนี้
เบิ่งโฆษณาซอยในเด้อทุกคนเผื่อมันลำได้ด้วยสิปูกระเบื้องเทพื้นให้มันสุดมันพอกระเทินนะ
เบิ่ง เนาะ มันพอกระเทินนะมันครึ่งหนึ่ง
เออ
<laughs> อันนี้ก็ว่าสิปิดให้มันมิดเพราะว่าหยังทุกคนเนาะมันฝุ่นเนาะน้ำอันนี้มันฝุ่นเพราะว่าลมมันพัดมาจากทางนี้เนาะครัวก็อาจสิบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยแน่ก็อาจจะรกแน่เพราะว่ามันยังบ่ทันแล้วนั่นล่ะ
มันบ่ทันมีงบประมาณเนาะ
เพราะต่อใหม่
เออ
ตักน้ำก่อน
เบิดเดือน
อันนี้เฮาที่จริงบ้านตัวนี้มันจะบ่มีครัวเฮาเฮ็ดเองเนาะทุกคนมันก็เลยยังบ่แล้ว
เอาออกปิดแล้วปิดอัน ปิดแล้วบ่นั่น เอาออกก่อน
กินแล้ว
ปิดหลาย
ไอ้เฮ็ดหยัง
สิต้มน้ำ
ต้มน้ำใส่อันนี้
พอห่อนๆน่ะนะ
ก็ยกอันนั้นลงก่อน
พ่อก่อนพ่อก่อนนั้น
เออ
สิใส่พริกกะปิก่อน
เออต้มแป๊บนึงโอ้ยตูดว่าให้สั่งกาน้ำร้อนน้อยอัน200กว่าบาทนั่นอยู่ใน
เดี๋ยวให้มันเดือด
Shopee นะเอามาให้เขาเลือกหน่อยเดี๋ยวเขาจะดูเนาะทุกคนมันจังได้ง่ายเวลาเราต้มกาแฟต้มหยังบ่ต้องเปิดแก๊ส อยู่บ้านก็บ่มีแนวต้ม
เนี่ยทุกคน ให้กำลังใจครอบครัวเฮาเลยเด้อทุกคนเนาะนี่แหละ
รอก่อนรอก่อน
ชีวิตอพยพก็ คือเห็นเนี่ยทุกคนมันก็ลำบากเนี่ยบ่คือมันก็บ่ได้คือบ่คืออยู่บ้านเจ้าของคือว่าแหละปู่กับย่ากับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
แม่น แต่ก็ดีส่ำใดแล้วที่เรามีบ้านอยู่แม่นบ่ล่ะไคกว่าพ่อแม่เราไปอยู่ศูนย์อพยพนี่บ่อยากสิคิดเลย
ยังใส่
เบิ่งคลิปน่ะผู้เฒ่าหลังค่อมๆเลาอยู่ศูนย์อพยพเลาไห้นำหลานนำหยังจั่งซี้ไปรบอะ
เอ้ย เออ
เออ
แม่นตัว
แล้วคิดหอดร้าน
ดูคลิปนั้นแล้วสงสารมากแล้วอยู่ศูนย์อพยพจักนอนจั่งใดจักยุงจักร้อนจักหนาว
มีแต่คนห้องอยากเมื่อบานอยู่มันเมื่อ
เมื่อยอืม
ถ้าเขาไปรบเพิ่นจะให้ของเขาอยู่บ่
บ่ได้เขาบ่ให้เข้าบ้าน
ฮะ
ฮะ
ถ้าเข้าไปรบเพิ่นสิให้นำเขาอยู่บ่ ฮะ
ถือปืนเป็นบ่แบกปืนให้ได้ก่อน
อ้าวเป็นทหาร
<laughs> ใครแต่เป็นทหารสร้างเนาะทุกคนมันก็บ่ได้อยู่เบื้องหน้าคือเขา
อยู่เบื้องหลังนั่นแหละ
เออมันก็เป็นการแบบซ่อมบำรุงเครื่องบินรบทุกอย่างที่เกี่ยวกับทหารก็คือเราเป็นคนดูแลนั่นล่ะมันก็เป็นคนละฝั่งคนละการดูแลกัน
มันก็จะเป็นคนละแบบนั่นแหละมันก็หน้าที่คนละอย่างกัน
แม่น อันนี้เราก็ต้องตรวจเช็กเครื่องก่อนจะขึ้นบินได้มันก็ต้องผ่านพวกทหารช่างไปก่อนเนาะมันคือว่าแหละ
เออกว่าสิได้ไปโยนไข่นี่ต้องผ่านทหารสร้างอยู่แล้ว
เออมันต้องเบิ่งว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครบบ่ความระเบียบเรียบร้อยในการเตรียมเครื่องให้นักบินอีกเออมันก็หลายอย่างเนาะ
แม่น นี่แหละหน้าที่มันต่างกันเนาะถึงบ่ได้ออกรบนำเพิ่นก็
เออ แต่ก็มีความโอเคว่าเออเราอยู่ส่วนนี้เราก็เฮ็ด ตามส่วนของเรามันดีที่สุดนั่นล่ะถูกแล้ว
ทุกคนทากินข้าวนำกันบัดนี้
โอเค
มาทุกคนพุ่นแม่เราตำเต็มโคกเลย
ซุปเผ็ดจ้าซุปเผ็ด
ซุปเผ็ด
เอาบ่
ซุปเผ็ดบด แล้วแต่แม่
เอาไว้
เอาปะเอาบ่เคยเราจักหน่วยสักหน่วยอยู่บ่กำเกือบ
เออต้องบดเกลือหน่อยใส่ให้แล้วเนาะ
เอาไปให้เพื่อนเพื่อนบ้านหลังบ้านทุกคน
จ้า เดี๋ยวกัน ยุ่มบักเกลือใส่มา นี่ใส่ข้างๆ
ฝากแม่หลังบ้าน
เพื่อนบ้านค่ะ
นี่ทุกคน ฝากเพื่อนบ้านพุ่น
ยายอะยายเออ
มีปองขางกำแพง
นี่เพื่อนก็นุ่ยสมพักเด้อนั่น ตัวนี้โซเพชรอ้าว กินเบิ้ง
มีปองหน่อยๆข้างเรือนพอดี
น่าสิเฮ็ดประตู ส่งมาขนเอาของมาขนเอาของ
รู้ได้เสียบข้าวให้ลูกไหม
อ่ะ
หนูเสียบข้าวให้ปะ
แม่เราหุ แม่เราหุงข้าวอยู่บ่
เขาเจ้าเรืออยู่มั้งกับข้าวต้มปูเต็มอยู่นั่นเออรู้เลยนั่นน้ำต้มมันนั่นแห้ง
เออเออเออ อื้อหือ
แซ่บแซ่บกินเลย
ดูสีดิ
สีแบบจี๊ดจ๊าด
เพชรดินี่
แซ่บแซ่บ
จี๊ดจ๊าดแห้งเลย
สีจ้าเบอร์
เนี่ยน้ำพริกกะปิมานะ
มันก็
มันจังซวง
บ่เผ็ดแห้งดอกพอดีแล้ว
เราได้อะไร
ทอดไข่
ฝีมือของรถบ่นี่
นี่มือล้างสิกิน
แมน
เบิ่งหน้าตาคนทอดไข่ทุกคน
อันนี้เด้อ ทุกคนมาซื้อมาตรดานช่องเม็กจักมันปรุงแนวใดยังบ่หูอยู่
แซ่บ
จักซื้อหมูมาใส่
เอา
หมูสามสันหมูนะ
เสฉวนบ่เขาเอิ้นแต่ว่าเส้นอันนี้แนะนำเด้อทุกคนผู้ใดไปช่องเม็กอู้แบบ
นี่แม่เย็น
มาแช่น้ำแล้วก็
สีดำ
เอานี่สามถ้วยนั่นเบิ้งเบิ้ง
กินกับชาบูมันเส้นนุ่มแห้ง
เออ
สองเอ้ยน้องเฮ็ดกับข้าวซอยแม่
ตะพี่ตัก ตะพี่เอาไปใส่
ทานข้าวหรือเปล่า
แม่มานี่ขยันทันที
เป็นลูกผู้หญิงยายบ่ฮู้เฮ็ดกับเขาเขาสิด่า
ฟังไว้ฟังไว้
แล้ว ด่าแนวบ่ได้แม่บ่ได้งบบ่ได้
โอ้ยอันมันหนองถือสาบใช่ไหมหรือเปล่า
ไป
ไปไปเอียงนี่
ไม่หยอกเอียงคนก็ถือของกินอยู่
น้ำพริกกะปิทุกคนพูดในบริกแนะนำนะบริกไป
ออกบ่ลิ่งบ่ลิ่งรอก่อนมันหิวข้าวแล้วบ้างแม่ว่า
เอามาแม่
ไปเจ้าไปแม่
สอนมาสวยไปเบิดละบ่อาจารย์ไปละบ่
มาแล้ว
เอามาเบิดหรอบ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนออกล่างให้บ่หลาย
กินข้าวครับย่า
ใส่ทัพพี
ก็ย่างลำบากหน่อยหนึง <laughs> 80ใส่กับย่า86บ่ครับ ย่าอายุเท่าไหร่ก็80
84สิเข้า85
โอ้84สิเข้า85เว้ากับย่าเว้าแรงนะทุกคนเนาะย่าเรา
87
โอ้ปู่87ปู่ ที่เพิ่นนอนน่ะทุกคนเนาะปู่กินข้าวต้มเลย นอนอยู่ในมัน
นั่ง กินข้าวเหนียวดีกว่า เพราะมันมีแต่เมนูแบบ
ค่อยๆย่างนะครับ
ว้าย
ยังบ่นิ่งคือหน้าเศร้าแท้เฮ็ดหน้าเศร้าเราความเท็จ บ่
ฉันว่าทำไมที่นี่
ยังเบิ่งย่าย่างบ่นี่
ต้องเอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
เออพี่ก็เอาข้าวเหนียว
พ่อข้าวเหนียวและข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวเหมือนกัน
ก็ได้จำ
พ่อกับข้าวเหนียวบ่
อืม
เอาห่อเอายาแล้วเอาข้าวเจ้า
กินข้าวแลง
เอาข้าวเหนียวแต่มองกัน
ทุกคน
เลขอะม่วนมันบ่ให้เบิ่งแต่ทีแรกเลย
เอาซ้อน
เกลืออันนี้เนาะ
มาตุ๊ดเอาข้าวเหนียวเหมือนกันใช่ไหมวันนี้มีแต่คนกินข้าวเหนียว
กับข้าว มันเข้าเลยกับตัวนี้อู้สีแดงแดงจึ่งครึ่งเลย
พี่เดียว โอ้พอแล้วพอแล้ว
พ่อหรอวะ
ซุปเห็ดบด
เอาช้อนนี่
ใส่ปลาทูหน่อยหนึ่ง
เอาอันมันนอก
น้ำพริกกะปิ ทอดไข่ ทอดไข่ผู้สาวรส
ถอดไข่ใส่เอา
ใส่ผักขาใส่ผักชะอมนั่นแหละทุกคน
อืม โอ้ สีแม่
โอ้แบบม่วน
สี
ม่วนมันได้
กับข้าว
สีสันแบบ
ว่าเสียไร
50 บาท
อืม
มันซื้อ59 10 ใบ
เขาโอ้ถ้าได้น้ำมันเหล็กอันตัว เหล็กอันเลย
เหม็นอย่างไรเขาอยู่ทั่วจังหวัดเอาโลดทั่วจังหวัด
มันซื้อในเว็บมันบ่อั้น มันก็ได้เป็น
ทั่วไทย
ชายแดนอะ
โอ้ยตายเลย
มันก็ได้ซื้อ
จุดกินข้าวก่อนก็ได้ นี่แหละพริกแกงให้ชัว
แม่กินก่อน
โอ้
โอ้
มีอย่างอื่นจะเอาพริกมาอีก
มีแต่แนวเผ็ดๆ
สมพักคือว่าเอาสองถ้วยวะนี่ข้าวเหนียว
เออ
พอแล้ว
ปูนน้องพอมึงข้าวผลปะแม่ไปนั่งข้าวผลอันมานั่งข้างพี่
จะแนว เผ็ดๆนัวๆ
เอาอย่ามาเลย
เดี๋ยวจะไปเอากับผลมาก่อน
ว่าไหม
มาข้ามแดด
เป็นแนวไหนเอา
เผ็ดปะ
อืม
อันไทยลงให้หน้าเขาเบิ่งในอัน
ส่งให้ไผครับ
ขอทายลงให้หน้าเขาเบิ่งแน่เฟซน่ะนะบ่แม่นส่อง
เจียว
โอ้
เบิ่งบ่เขาบ่ฮู้เบิ่งดอกสองอันบ้านนอกมัน
บอกกับแชร์คลิปไปในเฟซเราก็ได้
โอ้ตีแซ่ได้อยู่บ่
เดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้
มาแม่
เดี๋ยวผมส่งไปในเฟซแม่แม่ยังส่งต่อ
โอ้ยโอ้ยมาเด้ อพี่น้องกินข้าวกินน้ำเด้อ
กินข้าวสามัคคีคือเก่าอีกทุกคน
จ้า
อพยพรอบสาม ซ้ำ ซ้ำอพยพรอบสองล่ะแต่ว่ากลับบ้านไปเบิ่งบ้านซื่อๆ
ไปเดี๋ยวคืนหนึ่งเขาไล่เมื่อคืนเลย
<laughs> กลับบ้านเนี่ย
เขมรไล่เมื่อ
มันหอมงาดีอันเนี้ย
<laughs> เขมร
อืม
กลับวันเสาร์มาวันอาทิตย์
ไล่เมื่อคืน
หรือมาวันจันทร์บ่
มาวันจันทร์
ผมมาวันจันทร์
กับอาทิตย์
กลับวันอาทิตย์
กลับวันอาทิตย์
กลับวันอาทิตย์มาวันจันทร์ <laughs> ก็ได้กลายเป็น3รอบ
เออ สมพักถึงอยู่พอรถ
กินก่อน
ก็ได้ไปเอามาสองถ้วยสมพักที
อืม เดี๋ยว
ทีเดียวก็ได้ยังบ่เป็นหยัง
แป้งใส่นี่ก็ได้แม่
เออจังแล้วอย่างนี้บ่ถึงเนาะ
เฮ้ย
ไปกินไป
กินข้าวสามัคคีทุกคน
อ่ะ
อืม
เผ็ด อันนี้บ่ได้แบ่งบ่มันบ่เงียนบ่แม่
ฮะ
มันสิบ่เป็นเดนบ่
แบ่งบ่เอากินเบิดบ่สั่น
อ้วนหันหน้ามาหน่อยอ้วนน้องรถ
อย่ากินบ่
แบ่ง
น้องรถ
เบิดมันสิเสีย
ให้เขาหรือยังล่ะ
อ้วนน้องรถหันหน้ามา
<laughs> ย่านมันบูดเนาะลูกเนาะ
อืม
เดี๋ยวก่อนแม่สิยก
แบ่งใส่นี่ซะแม่ แบ่งใส่นี่เนี่ยสิยกไปใส่กับใส่ถ้วยนี่
บ่แม่สิเอาอันนี้ถ้วยน้อยๆมาใส่สมผักอีก
บ่
นี่แหละบรรยากาศทุกคน
นี่ละแบ่งใส่นี่เลยเออ
บ่
กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำอาบท่าไปหาบิ๊กใหญ่นี่แหละทุกคน เอาซิมเบิ่งระวังรถเอา
ย่านมันเป็นเด่นเนาะ
เอารถกินสู้ผู้บ่าวเบิ่ง
ตักออกหลายๆเลยมันจึงบ่เบิดแท้
ผู้บ่าวทางไหนก็บ่ฮู้ดอก
ออกอีก
สู้ไปก่อนเฮา
โซ่ไว้ก่อน
ครึ่งหนึงเลย
เพื่อเฮาขายออกเด้
เอา
เอา
แม่
ครึ่ง
ค่าดอง
ตักอีก
นึงเลยบ่มันหลายเนาะ
หลายแห้ง
ค่าดองน้องรถ
ตักไปครึ่งหนึ่งเลยเวลาเรา
10,000 บาทกับหมูน้อยตาเคตัวหนึงเด้อทุกคน
หมดแล้วค่อยเติมใหม่
<laughs> หมูตะบอดตัวหนึ่งพอ
หายากเด้อหมูตาเค
อืม
เอาไว้ในเย็น
รถบ่ทันเอางานทุกคนเรียนจบเฮ็ดงานเฮ็ดงานพุ่นเนาะ
อืม
เฮ็ดการเฮ็ดงานพุ่นแหละเป็นหลักเป็นแหล่ง
แม่ก็อ่อน อันแก่
เว้ามื้อนี้มื้ออื่นนี่นะบ่มีสิอันนี้แล้วนะ
เผ็ดอยู่เด้
แซ่บอยู่บ่ครับย่า
เฮ็ดบ่
แล้วกินไข่
มื้ออื่นจะค่อยกินแกงขี้เหล็กแม่มันเฮ็ดบ่ทัน ขี้เหล็กต้องต้มอีกอันมาขมๆ
เอาให้ชิม
เอา
มา
โอ้ทำไมเหลื่อมตาเว้ย
กินก่อนมาเด้อ พอกันกินก่อน
มองไปเห็นหอย
อืม
แสงมันส่องตาเนาะ
เออ
มัน
อืม
เอาแสงคาขวด
แม่อีนก เอ้ยเสียนน่ะนะ
มาทุกคน
คนอื่นเฮ็ดเพิ่นบ่สดน้ำดอกเพิ่นว่า
ก็เฮ็ดกินแนวนี่
เอาให้เอาทั้งคนนั้น
อืม
มันย่ออีกไม่ได้บ่
บอกเขาปรับ60
แต่ว่าคัน ผู้อื่นเฮ็ดบ่กินดอกเลย
อ๋อ
เอาถึงปรับ30ทุกคน
เนี่ยต้มน้ำสุกได้นี่ใส่เขาบ่ใส่น้ำดิบเด้
คำใหญ่ๆซุปเฮ็ดเนี่ย
อืม
ต้มน้ำสุกใส่ต้มน้ำเก่า
ออกหู หอมหอมทุกคนหอมข้าวคั่ว
น้ำหอม
กับอันง่า
หอมงาน
แซ่บครับกินเลย
เจ้าแซ่บมัน
ถึงพี่กะปิว่าจะ
มันซิมฝีมือของรถก่อน
ถึงอยู่ดอก
ไข่
โอ้คือแซ่บใช่ป่ะ
นี่ตักมาใส่นี่ก็ได้ตัว
ไม่ทำไปกิน
<laughs>
มาเค็มเด้อ
แซ่บแซ่บจ้
ฮะ
พอดีพอดี
พอดี
ามาเด้อ
เอาปัวเลยเด้อมา
ใส่อีหยังเนี่ย
พอดี
อย่างเดียว
อืม
เข้มบ่ ใส่ผักผลให้เลยบ่ลูก
สมพักแม่แล้วแม่แล้วขันทุกคน
ทอดไข่สมบ่อัน สมผักบ่อันไข่เฮ็ด
พอดีอยู่
มาเด้อทุกคน กินข้าวแลง
เอาทุกคนเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่า เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้องบิ๊กใหญ่เผื่อทุกคน
ไป
ไป กินข้าวกัน
มาทุกคนเฮาสิมาพากเอาเนาะฮอดห้องบิ๊กใหญ่เลยอยู่ในเมืองเนาะ เนื่องจากเขาถ่ายเป็น slow motion เราก็เลยต้องได้พากเอาบัดนี้โอ้เสียคลิปเบิดอุตส่าห์ตั้งใจเนาะ มาหากันอยู่ในเมืองเพราะว่าบ้านผมบ่ว่างนั่นแหละทุกคน ติด แม่เฒ่าพ่อเฒ่าปู่ย่าเพิ่นอพยพมาจากชายแดนนั่นแหละทุกคนคือทุกคนเห็นนั่นแหละ ก็เลยได้มา ปกติก็สิไปนอนบ้านผมนั่นแหละเพราะประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ อันนี้ก็แต่ว่ามาเช่าอยู่ห้องโรงแรมในเมืองทุกคน นคราชเนาะ โรงแรมเปิดใหม่แถวตะวันแดงนั่นแหละ ตอนนี้กำลังสิอำบิ๊กใหญ่เนาะ ว่าจะเอาเงินให้บิ๊กใหญ่นี่ ไป จ้างเด็กเอ็นน่ะบอกง่ายๆซะแต่แท้ไปเงินบิ๊กใหญ่นั่นแหละทุกคน บิ๊กใหญ่ฝากกดเงินนะ ก็เลยบอกหยอกกันในคลิปว่า 4,500 นี่ให้มันได้3คนเด้อเด็กเอ็นนี่เพราะว่าเขามี3คนเด้คนละ 1,500 มันอีก 1,500 นั่น เอาผู้หญิงต่างหากมาลิ้นเรามันว่าเนี่ย ประกบคู่กันเนาะผู้ละคู่ผู้ละคู่ความหมายเนาะถ่ายคลิปหยอกบิ๊กใหญ่ อย่าบอกเมียกูเด้อก็เลยว่าเนาะ เอาเงินไว้นำมึงนั่นแหละก็เลยว่ามึงจังสิรอเด้เวลาเป็นเสี่ยบิ๊กก็สิว่าก็เลยว่าแบบนี้แหละ จัดไปบิ๊กว่าแท้ๆเงินเจ้าของเรา เงินของบิ๊กนั่นแหละทุกคน <laughs> ก็เลยหยอกกันหัวนัวหัวม่วนไปนั่นแหละทุกคน พอได้หัวพอได้อันนั้น <laughs> ตอนนี้บิ๊กใหญ่กำลังสังเกต เตรียมตัวสิไปตะวันแดงทุกคนเอาแบบบ่ได้นัดหมาย บิ๊กใหญ่กำลังสังเกตกล้องผมคือเป็นแนวนี้แท้ๆมันเป็น slow motion ทุกคนถ่ายก็เลยกลายเป็นเสียคลิปเลยเนาะ ผมก็เลยว่าบ่น่าจะเป็นหยังนะก็เลยว่า มันเป็นซื่อๆก็เลยว่าแท้ๆบ่แม่นเป็น slow motion เสียงมันหายเนาะทุกคนมันช้าเฮารีมันเร็วบัดนี้มันได้ส่ำนี้แหละทุกคน เบิ่งให้ผมหน่อยเด้อทุกคนเนาะ คลิปอาจจะ กำลังม่วนๆนะแต่ว่ามาเจอแบบนี้ก็โอ้ ถอดใจเลยทุกคนเนาะแต่ว่าก็ เฮามีความพยายามเด้ <laughs> กำลังสิไปตะวันแดงกันทุกคนไปแบบบ่าวใหญ่เพิ่นบ่ได้เคยไปตะวันแดงจักเทื่อเนาะสิพาเพิ่นไปเบิ่งผู้สาวอุบล คนโก้คนงามเนาะ ไปกับสามหนุ่มสามมุมสามสไตล์เฮานี่แหละสามชายโสดเมียเผลอ <laughs>